ของเราอยู่กันแบบครอบครัวที่แบบเสมือนคุณตาคุณยายอ่ะเป็นคุณตาคุณยายของเรา feel เหมือน Sennera เป็นบ้านหลังใหญ่
พี่จะเห็นทุกครั้งลิฟต์ตรงชั้นสองเปิดอะ
ค่ะ
พอลิฟต์เปิดปุ๊บมีใครออกมา
อืม
ทุกคนจะตะโกนทักทายกันแบบสวัสดีต่างๆเงี้ยรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างลูกบ้านกับทีมงานของสาขาเนี้ย
ค่ะ
มันเหมือนแบบ เป็นครอบครัวเลย
ของเราอยู่กันแบบครอบครัวค่ะ
ครอบครัวจริงๆที่แบบว่าครอบครัวนะ
จริง ครอบครัวจริงๆที่แบบเสมือนคุณตาคุณยายอ่ะเป็นคุณตาคุณยายของเรา feel เหมือน Sennera เป็นบ้านหลังใหญ่แล้วก็มีญาติญาติมีคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยาย
อืม อืม
ใช่ feel อย่างนั้นเลยค่ะเพราะว่าเราจะแบบเอ็นดูคุณท่านทุกทุกคนที่มาอยู่ที่นี่เป็นเหมือนแบบผู้สูงอายุที่แบบเป็นผู้ใหญ่ในบ้านเรา
อืม อืม
ใช่ ต้องทักทายท่านกระชุ่มกระชวย ทุกครั้งคนไหนที่ติดก็จะลงมานั่งเล่นด้วยทุกวันอย่างเงี้ย
พี่เห็นนั่งอยู่ตรงเคาน์เตอร์เลยอะนั่ง
อ่าอ่า
วีลแชร์ก็คือนั่ง่ข้างๆแล้วก็นั่งคุย่
ใช ใช
พี่ลงมาเอ๊ะ พนักงานใหม่ก็ไม่ใช่แล้วนะอะไรอย่างนี้
พนักงานใหม่พนักงานใหม่
เออเออนี่พี่พี่เห็นบ่อยพี่เห็นบ่อย
ใช่